สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณย่าพาชิมนะคะ วันนี้คุณย่าจะพาไปเที่ยวค่ะ ที่จังหวัดลำปางนะคะ อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปางนั่นเองค่ะ วัดแห่งนี้นะคะที่คุณย่าจะพาไปนะคะ เป็นวัดดอยพระฌานค่ะ เราจะขึ้นรถสองแถวขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้เอารถขึ้นไปค่ะ และระหว่างที่รอรถนะคะ เราก็มาเดินเล่นนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ รอบๆวัดแห่งนี้นะคะ ก็เห็นดอกกุหลาบค่ะ สีสวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ระหว่างที่รอรถนะคะ เราก็มาเดินเยี่ยมชมนะคะ สิ่งที่เขาจัดไว้นะคะ ก็สวยงามค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เตรียมจะไปขึ้นรถนะคะ เพื่อจะขึ้นไปข้างบนดอยนะคะ หรือบนภูเขานั่นเองค่ะ ระหว่างที่เดินเล่นไปเรื่อยๆนะคะ รอรถค่ะ รอรถลงมารับเราขึ้นไปนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เห็นร้านกาแฟร้านหนึ่งค่ะ ดอยพระรีเฟรชค่ะ เนี่ยค่ะ ชื่อร้านนะคะ อุ๊ย รถมาแล้วค่ะ เราไปขึ้นรถกันเถอะค่ะตอนนี้นะคะเราก็เตรียมจะขึ้นรถแล้วนะคะ แล้วก็อีกสักครู่นะคะ เราก็จะถึงข้างบนแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงข้างบนแล้วนะคะ เราก็มารับชมกันเลยค่ะ สิ่งแรกนะคะที่คุณย่าจะพาไปชมนะคะ ก็คือพระประธานองค์ใหญ่มากเลยค่ะ สวยแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ก็เปิดให้เข้าชมได้นะคะ แต่ขึ้นไปข้างบนมันยังไม่ได้ค่ะ พระพุทธรูปที่เรามองเห็นอยู่นี้นะคะ องค์ของท่านสวยงามจริงๆค่ะ คุณย่าก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะได้เข้ามาได้เห็นเหมือนกับที่คุณย่าเห็นนี่แหละค่ะ สวยงามมากค่ะ และอย่าลืมนะคะ ก่อนกลับบ้านก็ซื้อของที่ระลึกติดไม้ติดมือกลับบ้านกันด้วยนะคะ ของที่ระลึกชิ้นนี้นะคะก็เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดลำปางค่ะ เพราะว่ามีตราไก่ด้วยนะคะขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิป หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้คุณย่าพาชิมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ และอย่าลืมรับชมตอนที่สองได้ในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ